แขวงคำม่วน สปป.ลาว ดินแดนมหัศจรรย์ ที่นับพันๆที่ที่ถูกค้นพบ แต่วันนี้บางส่วนได้พร้อมแล้วให้บริการกับนักท่องเที่ยว เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้ยลโฉม ดินแดนมหัศจรรย์ลี้ลับแห่งนี้
ตอนนี้ผมอยู่ที่แขวงคำม่วนครับ แล้วก็ได้มีโอกาสได้พบกับเจ้าแขวงคำม่วนนะฮะ ซึ่งผมได้เจอท่านที่ปากเซนะ วันนี้เราจะไปพบกับท่านนะฮะ กราบเรียนท่าน แล้วก็รับคำแนะนำชี้แนะในการที่เข้ามาเรียนรู้ว่าแขวงคำม่วนที่ผมมาเนี่ย สามสี่ ครั้งที่เคยมาเนี่ย มันเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเอง วันนี้เจ้าแขวงคำม่วนจะแนะนำผมแล้วก็ให้ผมเนี่ยเข้าไปในที่ต่างๆนะฮะ เราเข้าไปกราบท่านกันครับไป ใหญ่มากๆเลยคุณยังไม่เคยมาเลยนะ ผ่านมาเท่านั้นเอง แต่ผมไม่เคยเข้ามาในนี้เลย
ຊັ້ນກ່ອນອື່ນກໍຂໍສະແດງຄวามยินดีต้อนรับท่านนารกร ธาริจิต เจ้าของ Thai Lao Together หรือว่า laothai together ก็ซึ่งเป็นสื่อหนึ่งที่เฮ็ดหน้าที่ในการโฆษณา สื่อสารให้สังคมได้มีความรับรู้เข้าใจ เกี่ยวกับ สปป.ลาวโดยเฉพาะเนาะโดยเฉพาะในปีท่องเที่ยวนี้ยิ่งมีความจำเป็น จังซั่นก็ขอแสดงความขอบใจที่ท่านได้มา ลงมาเฮ็ดเวียกอยู่แขวงคำม่วนเพื่อเก็บกำข้อมูลเป็นต้นแม่นติดพันกับเวียกงานการท่องเที่ยว เพราะคือท่านฮู้ในปี สองพันยี่สิบสี่ รัฐบาลได้กำหนดเป็นปีท่องเที่ยวลาว ซึ่งเป็น มีความหมายสำคัญเป็นอย่างยิ่ง เพื่อเอาการท่องเที่ยวนี้เป็นการกระตุ้นในการพัฒนาเศรษฐกิจสังคมของสปป.ลาวให้แก่การเปิดปีท่องเที่ยว ลาวปี สองพันยี่สิบสี่ ก็คือท่านฮู้ในแขวงคำม่วนก็เป็นแขวงหนึ่งที่นอนอยู่ภาคกลางของประเทศ มีเส้นทางเลข สิบสาม ซึ่งเป็นเส้นทางหลวงแห่งชาติผ่าน และก็เป็นเส้นทางที่แคบที่สุดระหว่างตะเวนตกหาตะเวนออกเนาะประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า กิโลเมตร สันแขวงคำม่วนนี่ก็เป็นแขวงหนึ่งที่มีจุดพิเศษเฉพาะและมีท่าแฮงทางด้านการท่องเที่ยวนี่หลายเป็นต้นแม่นแหล่งท่องเที่ยว ทางด้านธรรมศาสตร์ทางด้านประวัติศาสตร์ทางด้านวัฒนธรรม ตามที่ได้มีการสำรวจแล้วประมาณทั้งหมดแม่นสองร้อยสิบแห่ง และก็ได้มีการพัฒนาได้แล้ว ปัจจุบันนี้มี ยี่สิบสาม แห่งเนาะดังนั้นก็มีทั้งแหล่งท่องเที่ยวทางด้านธรรมศาสตร์ แหล่งท่องเที่ยวทางด้านวัฒนธรรมและแหล่งท่องเที่ยวทางด้านประวัติศาสตร์
เอาเข้าจริงๆการเดินทางที่แขวงคำม่วนนี่ง่ายมากเลยนะครับ ผมมองจากนครพนมนะ เห็นสลับซับซ้อนเลยภูเขา แต่เข้ามาเนี่ยเราจะเห็นเลยว่ารูปทรงของภูเขานี่แบบแปลกตามาก บางทีอยู่ดีก็ถูกตัดไปนะ แต่ว่าไม่ใช่ตัดด้วยฝีมือคนนะ แต่เป็นธรรมชาติที่เป็นก้อนๆอย่างที่คุณเห็นเนี่ยแหละครับ แล้วก็จะเห็นว่านักเดินทางนักท่องเที่ยวนะ ขี่รถจักรมาตามถนนเส้นทางเดอะรูทนี้นะ มันก็เดินทางกันง่ายๆครับผจญภัยเพราะสถานที่คำม่วนเนี่ยก็เป็นแหล่งที่ผจญภัย แล้วก็เห็นว่าถนนหนทางนี้ก็สะดวก ก็เลยง่ายต่อการขี่รถจักรนะ เช่าสักวันสองวันไปท่าแขกไปท่าฝรั่งไปถ้ำนางแอ่นไปถ้ำพระถ้ำพระอินทร์ยังมีอีกมากมาย ซึ่งวันนี้บอกมาว่ายังมีถ้ำที่เข้าไปแล้ว แล้วไปเจออีก วันนี้ไปนำกันครับ
ทีมงาน ทีมงาน ThaiLao together ตอนนี้พี่น้องหมดแฮง ย่างย่างขึ้นภูพี่น้องหมดแฮง ให้กำลังใจพี่น้องนี่เด้อ
โดยเฉพาะแม่นแหล่งท่องเที่ยวทางด้านวัฒนธรรมนี้ก็อยู่แขวงคำม่วนก็มีพระธาตุศรีโคตะบอง ซึ่งเป็นธาตุคู่บ้านคู่เมือง และก็เป็นที่เคารพบูชาของศาสนิกชนเนาะก็คือนักท่องเที่ยวได้เข้ามาเที่ยวชมในแต่ละปีโดยเฉพาะปีนี้ก็พวกข้าพเจ้าก็กำลังกะเกียมการนั้นก็เชิญชวนท่านมาร่วมงานบุญนมัสการพระธาตุศรีโคตะบองก็เป็นกิจกรรมหนึ่งที่รัฐบาลได้กำหนดเป็นกิจกรรมระดับชาติเพื่อเปิดเป็นประกอบส่วนเข้าในการเวียกงานการท่องเที่ยวอยู่แขวงคำม่วน
มนต์เสน่ห์ของคำม่วนเนี่ยพื้นที่แถวนี้นะเป็นส่วนใหญ่เนี่ยแทบจะ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะเป็นภูเขาหินปูน เพราะฉะนั้นจะเกิดถ้ำจะเกิดโพรงจะเกิดแหล่งน้ำที่เป็นธรรมชาติ หินปูนเนี่ยจะเป็นหินที่น้ำหยดออกมาเรื่อยๆ กลายเป็นหินงอกหรือหินย้อยนะครับ เป็นโพรงใต้น้ำกลายเป็นถ้ำแล้วน้ำเนี่ยจะไม่ค่อยจะเป็นน้ำตกนะครับ บางที่เนี่ยจะเป็นน้ำผุดขึ้นมา จากแร่ธาตุจากหินปูนนั่นแหละ ก็เลยกลายว่าน้ำที่นี่จะเป็นน้ำด่าง น้ำที่ท่าฝรั่งนี่จะใสมากๆ ขุนกองแรงนี่ลึกเท่าไหร่ประมาณ สิบถึงยี่สิบ เมตรก็ยังใสอยู่เห็นก้อนอยู่ ซึ่งผมเห็นจากภาพในอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะแบบว่าสวยงามมากๆ แล้วก็ในทริปนี้เราจะไปถึงขุนกองแรงด้วย พาไปพิสูจน์เลยว่า น้ำที่นี่ใสขนาดไหนแล้วทำไมถึงได้มีค่า พี เอช ที่ดีเป็นน้ำดื่มที่เป็นเหมือนแร่ธาตุซึ่งเขาไปวัดกันแล้วนะฮะว่าเป็นน้ำคุณภาพดีสามารถดื่มได้เลย แล้วก็บางคนมีความเชื่อของการที่ถ้าน้ำแร่เนี่ยดีกว่าสุขภาพดีกับผิวพรรณหรือบางคนเนี่ยครับจะเป็นโรคบางอย่าง ซึ่งสามารถรักษาได้อันนี้ก็คือเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ
สำหรับแขวงคำม่วนนี้ก็มีแผนจะเปิดงานท่องเที่ยวเป็นทางการแม่นวันที่สามที่สามเดือนสอง สองพันยี่สิบสี่ ก็ในท่านก็จะมีหลายกิจกรรมเป็นต้นแม่นเรื่องการชนเผ่าเนาะแขวงคำม่วนประกอบมีเก้าเผ่าและก็จะมีขบวนการ วางแสดงสินค้าเป็นสินค้าโอดอปหรือว่าสินค้าที่ผลิตภัณฑ์ภายในของแขวงที่แต่ละเมืองผลิตได้ แล้วก็จะมีกิจกรรมอื่นก็เห็นว่าก็คิดว่าจะด้านหนึ่งก็เพื่อเฮ็ดหน้าที่โฆษณาประชาสัมพันธ์ให้ บรรดาแขวงอื่นในทั่วประเทศก็คือชาวโลกนั่นแหละได้มีความรู้เข้าใจ เกี่ยวกับสปปลาวนั่นก็แม่นแขวงคำม่วนกันเป็นหนึ่งในแขวงที่กำลัง สืบต่อได้รับการพัฒนา ดังที่ท่านได้เห็นนั่นแหละเนาะ จากนั้นในโอกาสที่ท่านมานี้ก็อยากเชิญชวนท่านลงไปเก็บกำข้อมูลเป็นต้นแม่นบรรดาแหล่งสถานที่ต่างแหล่งท่องเที่ยวต่างๆเพื่อช่วยโฆษณาสื่อสารให้สังคมก็คือนักท่องเที่ยวได้รับรู้นั่นแหละ ทั้งเป็นการดึงดูดให้แก่นักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวอยู่แขวงคำม่วนหลายขึ้น
นี่เราผ่านมาประมาณสักเอ่อสิบห้ากิโลเนาะ เราผ่านภูเขาเป็นร้อยลูกเลยครับ ลูกเล็กลูกน้อยเต็มไปหมดเลย ซึ่งภูเขาจะเห็นว่าอยู่ใกล้ๆนี่แหละหนึ่งลูกสองลูกสามลูกแล้วแบบ คือมันไม่ใช่เป็นลูกใหญ่ๆไงแต่เป็นลูกเล็กๆที่ มันซ้อนกันไปซ้อนกันมามันก็เลยเกิดกลายเป็นถ้ำซ้อนถ้ำหมู่บ้านซ้อนหมู่บ้านเข้าไปอีกลึกเข้าไปอีกซึ่งจริงๆแล้วคำม่วนเนี่ยยังมีพื้นที่ที่ยังไม่ได้พบเจออีกเยอะมากๆคือตอนนี้ผมทราบมาว่าเขาก็พบเจอเป็นร้อยที่นะแต่เขายังไม่พร้อมที่จะเปิดครับเพราะว่าเขาตอนนี้เขากำลังพัฒนาอยู่ให้นักท่องเที่ยวเนี่ยไปได้ง่ายขึ้นและขณะเดียวกันก็ต้องรักษาสิ่งแวดล้อมด้วยไม่ได้เข้าไปเพื่อไปทำลายเพื่อไปเก็บเพื่อไปหยิบเพื่อไปจับนะเพราะว่าผมเห็นมาแต่ละที่นี่แบบ สดๆคุณ ธรรมชาติได้สร้างเอาไว้ได้ทำให้เรา อยากจะเข้าไปให้ลึกมากกว่านี้ว่าจริงๆแล้วข้างในภูผานับพันๆนับหมื่นๆ ภูเนี่ย มีอะไรซ่อนเอาไว้อีก
สำหรับเรื่องการกะเกียมความพร้อมให้แก่การการท่องเที่ยวอยู่แขวงคำม่วนนี้พวกข้าพเจ้าก็ได้มีการกะเกียมเป็นต้นแม่น ผู้ประกอบการกิจการการท่องเที่ยวก็ได้ชุกยูส่งเสริมเขาเจ้าในการปรับปรุง โรงแรมบ้านพักร้านอาหารหรือว่าแหล่งท่องเที่ยวต่างๆนั่นก็รวมถึงความการบริการ อยู่ด้าน สากลหรือว่าด้านที่ประตูเข้าเพื่อการบริการให้มันมีความสะดวกว่องไว และก็รับประกันความปลอดภัยและก็เป็นสิ่งที่ดึงดูดเป็นสิ่งที่จับใจให้แก่นักท่องเที่ยวนั่นแหละ ฉะนั้นใน พร้อมกันนั้นพวกข้าพเจ้าก็ได้มีการประสานสมทบกับองค์การท่องเที่ยวของจังหวัดนครพนม พอพวกข้าพเจ้ามี ในแต่ละปีได้มีกองประชุมร่วมกันระหว่าง แขวงคำม่วนและจังหวัดนครพนม ในการ แลกเปลี่ยน บทบันทึกร่วมกัน แล้วก็มีการปรึกษาหารือเกี่ยวกับเวียกงานต่างๆ ในการร่วมมือระหว่างแขวงคำม่วนและจังหวัดนครพนม ซึ่งปีนี้ก็ได้จัดกองประชุมอยู่จังหวัดนครพนม และในนั้นก็แม่นเรื่องการพัวพันร่วมมือแลกเปลี่ยนทางด้านวัฒนธรรมและการท่องเที่ยว ข้าพเจ้าก็ฮู้ว่า นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวอยู่จังหวัดนครพนม ปีหนึ่งประมาณล้านล้านคนเนาะจังซั่นจะเฮ็ดอะไร ให้นักท่องเที่ยวดังกล่าวนั้นได้ได้ข้ามได้มาเที่ยวแขวงคำม่วน ได้มาเที่ยวแขวงคำม่วน อันนี้พวกข้าพเจ้าก็ได้มีกลไกการประสานกันก็ได้มอบให้ทางแผนกแถลงข่าว วัฒนธรรมและการท่องเที่ยวแขวงนี้ประสานกับองค์การท่องเที่ยวของจังหวัดนครพนม วานนี้ข้าพเจ้าก็ทางกงสุลใหญ่ก็ได้มา เฮ็ดเวียกกับข้าพเจ้าข้าพเจ้าก็ได้ฝากคำ ดังกล่าวนี้ไปให้องค์การเกี่ยวข้องกันเพื่อให้เพื่อช่วย สมทบกันแลกเปลี่ยนกัน ข้าพเจ้าเป็นการดีที่สุดเนาะเป็นการดีที่สุดเพื่อส่งเสริม หรือว่านักท่องเที่ยวที่มาจากเวียดนามมาเที่ยวแขวงคำม่วนกับแขวงคำม่วนก็จะเห็นในเพื่อสุกยูให้ข้าเจ้าได้ไปเที่ยวจังหวัดนครพนมเช่นกัน อันนี้ก็คือว่าพวกเราจะเป็นการกระตุ้นหรือสุกยูช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เพื่อพร้อมกันพัฒนาเศรษฐกิจสังคมของ แขวงคำม่วนก็คือจังหวัดนครพนมที่เป็นแขวง ชายแดน ก็อยากแจ้งให้ท่านทราบนั้นหรือว่าท่านยังมีอะไรที่มีความสนใจต่อ แขวงคำม่วนก็เชิญท่านมีคำเห็นยกขึ้นเพื่อแลกเปลี่ยน
ที่ตรงนี้ ที่ใจฉันต้องการจะมาหา ได้มาเจอรอยยิ้มเหมือนทุกครา กล่าวคำทักทายสบายดี อบอุ่นใจ ทุกครั้งท่องเที่ยวไปพร้อมกับเธอ ออกไปกินออกไปนอนออกไปเจอ ผจญภัยไปกับเธอช่างแสนด
ทีมงาน
ี
ทีมงาน ThaiLao together
แม้ว่าในบางครั้งเราห่างกัน
ตอนนี้พี่น้อง หมดแฮง
แต่ความผูกพันเรายังอยู่เหมือนเด
ย่าง ย่างขึ้นภูพิ
ิ
่
ม
น้องเบิดแฮง
รักของเรายิ่งนานยิ่งเพิ่มเติม
ให้กำลังใจพี่น้องนี่เด้อ
ใจเธอยังอยู่กับฉัน ใจฉันก็ยังอยู่กับเธอ เรายังรักกันอยู่เสมอ ThaiLao together ชาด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 า